พี่นพคะ
อ้าวมะนาว แกมาได้ยังไงเนี่ย
หนูมาหาพี่ฟีฟ่าค่ะ ปีก่อนเขาเพิ่งยืมเงินหนูไป100,000 บาท บอกว่าจะไปทำบ่อเลี้ยงปลา ตอนนี้ก็ผ่านมาปีกว่าแล้ว เขายังไม่คืนเงินหนูเลย หนูก็เลยจะกลับมาดูเขาสักหน่อย งั้นพี่ก็ทำงานของพี่ต่อเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาพี่ฟีฟ่าเขาเอง พี่ฟีฟ่า
เอามะนาว แกมาได้ยังไงเนี่ย
หนูมาทำธุระแถวนี้ ก็เลยแวะมากินปลาที่พี่เลี้ยงสักหน่อย
ได้สิมะนาว งั้นเดี๋ยวแกไปรอพี่ที่บ้านนะ เดี๋ยวพี่ไปทำปลาให้กิน
งั้นก็ได้ค่ะ
นี่คุณ คงไม่ใช่เพราะว่าน้องสาวคุณกลับมาทวงเงินที่เรายืมไปคราวที่แล้วนะ
เงินซื้ออาหารปลาผมยังไม่มีเลย แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเขาล่ะ
ตอนนั้นฉันก็บอกคุณแล้วว่าคุณไม่ต้องเลี้ยง แล้วตอนนี้เป็นไง กว่าปลามันจะโต กว่าเราจะขายได้ก็ต้องใช้เวลานาน คุณก็ไม่ยอมฟัง
เอาน่าคุณไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องพูดงั้นเหรอ แล้วตอนนี้เป็นไง ดูสิ น้องสาวคุณมาทวงหนี้ถึงหน้าบ้านแล้ว
ถ้าเขาเอ่ยปากทวง ผมก็จะบอกว่าไม่มี เขาคงไม่มีปัญหาที่ผมติดเงินเขาอยู่แค่นั้นหรอก
ฟีฟ่า
อ้าวพี่นพพี่มาได้ยังไงครับ มีอะไรหรือเปล่า
แกตามฉันมาทางนี้หน่อย
พี่นพเนี่ยอะไรของพี่เนี่ย
ฟีฟ่า เมื่อกี้มะนาวมาหาพี่ เห็นแกบอกว่าปีที่แล้วแกยืมเงินเขามา100,000ผ่านมา1 ปีแกไม่ได้คืนเงินเขาเลยนี่ พอดีว่าพี่มีเงินเก็บอยู่100,000แกเอาเงินนี้ไปคืนให้เขาก่อนนะ
ทำไมมะนาวเป็นคนแบบนี้เนี่ยติดเงินแค่นี้ก็เป่าประกาศไปทั่ว
เอานะน้องเขาอาจจะเดือดร้อนจริงๆก็ได้แกรีบเอาเงินนี้ไปคืนให้เขาก่อนไป
มะนาวมีเงินมากขนาดนั้นติดเงินแค่นี้จะไปมีปัญหาอะไรพี่
ฟีฟ่า
มะนาว
ไหนละปลาที่พี่จะทำให้หนูกินอะ
ปลาอะไรล่ะไม่มีหรอก
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
พี่เป็นอะไรงั้นเหรอ พี่ติดเงินแกแค่นี้ทำไมแกถึงรีบร้อนมาทวงกับพี่ขนาดนี้ล่ะ
100,000นะพี่ พี่ใช้คำว่าแค่นี้งั้นเหรอ
แกมีเงินมากขนาดนั้นแกยังมารีบร้อนทวงกับพี่แบบไม่ไว้หน้า พี่ถามจริงเถอะนะแกยังเห็นพี่คนนี้เป็นพี่ชายแกอยู่ไหม
งั้นพี่ก็หมายความว่าเป็นพี่น้องกันยืมเงินกันแล้วไม่ต้องคืนก็ได้งั้นเหรอ
พี่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่จะไม่คืนแกสักหน่อยถ้าพี่มีเงินนะพี่ก็คืนแกแล้วและที่สำคัญแกก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแค่นี้นี่
พอเถอะ ถ้าพวกแกสองคนเดือดร้อนเงินจริงๆพี่ก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง
พี่นพ พี่ก็รู้ว่าหนูไม่ได้ขาดแคลนเงิน และพี่สองคนก็รู้ว่าเราเป็นพี่น้องกัน พี่ฟีฟ่าพี่เจอกับความลำบากขนาดนี้ทำไมพี่ไม่บอกหนู ที่หนูกลับมาในวันนี้ ไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน แต่หนูกลับมาเพราะหนูรู้ว่าพี่เจอกับความลำบาก บัตรใบนี้มีเงินอยู่500,000 บาท พี่เอาไปซื้ออาหารปลาและซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยงเพิ่มนะ
แต่ว่า หนี้เก่าพี่ยังไม่ได้คืนแกเลย เงินนี้พี่รับไว้ไม่ได้หรอก
พี่รับไว้เถอะอย่าทำให้หนูต้องเสียความตั้งใจเลย
ฟีฟ่า แกรับไว้เถอะ เงินนี้มะนาวเขาตั้งใจช่วยเหลือแกเลยนะ
พ่อแม่ของเราก็ไม่อยู่แล้วเหลือแค่เราสามคนพี่น้องใครเจอกับปัญหาอะไรเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันสิ แล้วปลาที่พี่เลี้ยงโตหรือยังคะ
ถ้าแกอยากกินเมนูอะไรนะ เดี๋ยวพี่จะจัดให้เลย
ต้องแบบนี้สิ เขาถึงจะเรียกว่าพี่น้องกัน